พามาชมสวนข้างบ้าน มะนาวต้นนี้ดกมากๆเลย ดูสิ ดูมะนาวดก นี่ เริ่มติดลูกแล้ว ติดยากมากเลยมะนาว ว้าวเหมียวใครเนี่ย เหมียวใครมาอยู่นี่ ว้าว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 ไปชมเหมียว ว้าวเหมียวมาอยู่นี่เอง พาหลาน ชมสวน หลานเห็นแมวแค่นั้นแหละ อยากได้ เอออยากได้ไปดูนี่ก่อนบวบบวบ บวบออกดอกเต็มเลย มีลูกยังเนี่ย บวบมีลูกยังเนี่ย ว้าวมีข้างล่างนู่นลูกหนึ่ง เออ ดูสิบวบ มีฟักทองด้วย นี่ฟักทองเริ่มติดลูกแล้ว ว้าว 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 ดูมะละกอต้นนี้ ดูมะละกอต้นนี้สิ ต้นติดเดียวออกลูกแล้ว ดูสิต้นเล็กเลย มะละกอก็เหลืองแล้ว นี่ดูต้นนี้ ดูสิลูกเต็มเลยจ้า พาชมสวน อันนี้ก็ต้นผงชูรส นี่มะละกอ กินใบ งามแล้วก็สูงมากด้วย ปลูกบังแดด เออปลูกบังแดด ต้นสูงสูงนี่ นู่น นี่ นี่ อุบไปแล้ว ดูลูกนี้สิ <laughs> ป้อมเลย บวบ นี่เลื้อยขึ้น ลูกนี้แก่แล้วเอาไว้ทำพันธุ์ ลูกข้างล่างนู้นแก่แล้วเอาไว้ทำพันธุ์ บวบบ้านๆ ลูกไม่ค่อยยาวแต่กินอร่อยมากๆเลย ดูสิ นี่ดูมะเขือออกดอกแล้วไปดูมะเขือพวง ไปดูมะเขือพวงต้นนู้น อันนี้ต้นอะไรเนี่ย ออกดอกคล้ายๆมะเขือเลย ต้นมะอึก ต้นมะอึก เพิ่งจะติดดอกมันยังไม่ออกลูกเลย ต้นมะอึก นี่ดูมะเขือพวง นี่ดูมะเขือพวงบ้านเรา ออกดอกเต็มเลย มะเขือพวง นี่ดอกเต็มเลย เพิ่งจะเริ่มติดดอก จะไปดู เดี๋ยวพาไปดูมะเขือเหลือง ดกมากๆเลย นู่นมะเขือเหลืองของเราดูซิขึ้นเอง ดกกินไม่ทันเลยดูนะ เต็มต้นเลย นี่จ้า วันนี้ก็พาเพื่อนมาชมพืชผักนะคะ ที่ปลูกเองขึ้นเองบ้างนะคะ นี่เลยจ้า พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ